อ่าวันนี้มาถ่ายปลายนา นาที่เขตชะอำนะ แปลงที่มาดูแล้วก็สนใจ มันสนใจตรงที่มันมีภูเขาวิวภูเขานะ แล้วก็มีต้นตาล แล้วก็มีนา ให้ดูต้นตาล ต้นตาลเยอะเลย ไอ้ตรงนี้คือเป็นทางสาธารณประโยชน์ตรงท้ายที่แปลงที่สามล็อกที่สามนะ ที่แปลงนี้มีเกือบสามสิบไร่ นะแต่มันมีสามโฉนด มันก็น่าสนใจอยู่ แบ่งได้ นะนี่ผมเดิน เดินเดินกลับ จอดรถไปไกลๆนู่นขาวๆไกลๆ แล้วก็เดินมา ทนไม่ไหวเห็นข้าวสวยๆ มีต้นตาลสวยๆ ก็เลยถ่ายหน่อย มันตรงสเปคไง ต้นตาลนี้จะไปหาไหนได้ อันนี้เป็นทุกข์อยู่ว่าเออว่าแบ่งขายแล้วนะ เราจะห้ามไม่ให้เขาโค่นต้นตาลเนี่ยจะทำยังไงดี ให้ซื้อแล้วก็อนุรักษ์ต้นตาลกันไว้เนี่ยจะทำยังไงได้ เดี๋ยวคนจะมาก็จะมา ไม่ชอบเหมือนเรา ไม่ชอบต้นตาลบ้าง ไม่ชอบไอ้นู่นไม่ชอบอันนี้ แต่อันนี้ระบบน้ำดีเลยนะ เขาบอกน้ำไม่ท่วม แต่ว่ามันก็มีไหลเรื่อยๆ ไหลรินๆตลอดนะ ที่ทำนาเนี่ยก็ไม่ต้องสูบเลย เปิดน้ำไหลมาเลย ถามให้คนทำนาเขาบอกว่าไม่เจ้าของที่ไม่ใช่คนแถวนี้ เป็นคนที่อื่น รุ่นปู่รุ่นพ่อเขาก็ทำนากันมา เนี่ยนาเขาก็ดี ข้าวดี มันน้ำมันสมบูรณ์นะ ดูวิวสิ วิวหลักล้านนะเนี่ย ไม่ใช่วิวหลักร้อย แค่มาทำ ไอ้ ไอ้ทำร้านร้านกาแฟกลางทุ่งนาที่มันมีต้นตาลนี่ก็ คนก็ชอบนะ แค่มาวิวถ่ายรูป เห็นเขาด้วย แล้วก็เห็นต้นตาลด้วยนะ คนสมัยนี้แค่ท้องนาอย่างเดียวก็ถ่ายรูปกันไม่หวั่นไหวแล้ว มาเห็นวิวต้นตาลอีกว่าไงเนี่ย เนี่ยต้นตาลเยอะมากเลย ถ้าผมมีเป็นที่ผมนะ ประมาณสัก สามสี่ไร่นะ ผมจะ ทำคันล้อมนะ แล้วก็ ทำท่อให้มันน้ำออกเข้าออกได้ บริหารน้ำได้นะ แล้วก็ยกร่องเป็นร่องจีน แล้วก็ปลูกมะพร้าว ไอ้ตรงไหนมีต้นตาลเราก็เก็บไว้ ตรงไหนจะปลูกบ้านเราก็ทำโคก เราก็ขุดหนองหลังบ้านนะนะ สักงานหนึ่งเอามาทำเป็นโคก ให้สูงสูงหน่อย แล้วเราก็ทำทางเข้าออก เนี่ยเสียงน้ำไหลจอกจอกจอกเลย น้ำมันไหลธรรมชาติเลยเนี่ย เนี่ยดูเลยน้ำมันไหล ปลาคงจะเยอะด้วย แล้วเราก็ เนี่ยภูเขาวิวภูเขาสวย นะแล้วก็วิว วิวต้นตาล จะดูแล้วต้นตาล ก็ยังอยู่เยอะอ่ะเพราะว่ามันแค่ในที่เรามันก็พอมีเยอะอยู่นะแต่นาคนอื่นเขาก็มีเยอะอ่ะมันคงไม่มีใครโค่นจนหมดมั้ง ดูสิมันเยอะมากอ่ะ เป็นพันๆต้นอ่ะ แล้วริมถนนเส้นนี้นะ เขาก็ปลูกต้นตาลตลอดเลย ที่เราเข้ามาถึงที่นะ เนี่ยเห็นต้นตาลเป็นแถวๆนะคือเขาปลูกริมถนนนะ แล้วก็ มีไฟตามถนนนะ ไฟทางนะ แล้วก็จากถนนใหญ่เข้ามาถึงตรงที่นี่ก็ ไม่ถึงกิโล แล้วจากทางใหญ่ไปถึงชะอำก็แค่สามกิโล สามกิโลกว่า โอ้มันดีมากเลย ผมก็คุยกันในหน้าแล้วให้ไปจัดการตามที่ผมบอกสิ เกี่ยวข้าวแล้วเราจะทำละ อ่าไปคุยมาว่าการทำสัญญาวางมัดจำทำยังไง นะ เพราะระหว่างนี้เขายังไม่เกี่ยวข้าวเราก็คุยไปก่อน พอใกล้ สักสิบวันจะเกี่ยวแล้วเราก็ เราก็ วางแผนเรื่องอะไรทุกอย่างให้พร้อม เนี่ยน้ำเต็มไปหมด รองเท้า นี่จะมาที่รถแล้วเนี่ย อันนี้มันจะมีคนอื่นขั้นอยู่สองล็อก สองแปลงนะ แต่ว่าเราเรามันออกทางนู้นเขาติดถนนด้านนู้นอยู่ นี่จะให้ถ่ายให้เห็นว่า ริมถนนนะเดี๋ยวผมขึ้นไปบนถนนเพื่อ ถ่ายดูว่า ตรงนี้ทางเดินยากหน่อย ถ่ายบนถนนให้ดูว่า เอ่อ ต้นตาลสวยไหม เนี่ยดูต้นตาลนะฮะ นี่บนถนนลาดยางนะ ที่ต้นตาลดูสายไฟดูไฟไฟฟ้าตามถนนนะ เนี่ยต้นตาลตามถนนนะ ไปยันนู้นเลย ออกไปจนถึงปากทางต้นใหญ่ ที่ต้นตาลหมดเลย น่ารักมากเลยต้นตาล ไม่รู้ใครปลูกเดี๋ยวเวลานั้นต้องสืบมาว่าใครเป็นคนปลูก ให้เขาเล่าประวัติให้ฟังกันที่ว่าปลูก นี่ปลูกอย่างระดับวิชัยเลยปลูกต้นตาลริมถนน โอเคสวยสวยสวย รวยรวยเฮงเฮงที่แปลงนี้ดี